วันนี้เราติดอยู่ในสระว่ายน้ำที่มีเหตุการณ์สุดแปลก เราจะต้องหาสิ่งผิดปกติให้เจอถึงจะออกไปได้ ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
ตอนนี้เรากลับมาเกมแบบเขาเรียกอะไรอะสิ่งผิดปกติกันอีกแล้วครับทุกคน
แต่รอบนี้เราอยู่ที่สระน้ำกันนะครับทุกคน
ดูดิบรรยากาศมันอ้าวมีหมาด้วย
โอ้มีหมาด้วยว้าว
อันนี้มันหมาญี่ปุ่นปะเนี่ย
หมาชิบะป่ะใช่ไหม
ชิบะเราต้องตั้งชื่อให้มันไหม
ชื่อว่าน้องแบงค์ไหม
น้องแบงค์เหรอ
น้องแบงค์ชื่อน่ารักเลย
เอาชื่ออื่นเอาชื่ออื่น
เอาชื่ออื่น
ชื่อมันจะไปคับคล้ายคับคายังไม่รู้น้องโบ
อ๋อ น้องโบ
สวัสดีครับน้องโบ
ไอโบญี่ปุ่น
ไอโบโอเคเหมือนเราเล่นกับมันได้นะโอ้นี่คือมือเราเหรอโอ้โห
อ๋อ โอ้โห
มือโคตรใหญ่เลย
かわいいな。
อุ้ยน่ารักมากนะครับเอ้ย
โอ้น่ารักมาก โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยแต่มีซิกแพคด้วยนะแบบ
คือเราหุ่นดีนะเนี่ยเอาดีๆอะทุกคน
ไปสำรวจหน่อยสิ
เฮ้ยมีโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว ข้างหลังอะ
เฮ้ย
เขาทำอะไรกันเฮ้ย
ทำรายการอะ
ทำอะไรกันโอ้มีสาวสวยสุดเซ็กซี่กับ
โอ้โห
โอ้ โหทำ
คนละเรื่อง
ไมลุงหน้าหื่นจังอะ
หน้าแบบหื่นกามมากเลยลุง
หื่นการว่าถือกล้องวิดีโอด้วยอะ
ถือทำไม
อย่าบอกว่า จะถ่ายอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ย
อาจจะมาเที่ยว
อาจจะเป็นพ่อกับลูก อาจจะเป็นพ่อกับลูกไง
โอ้พ่อยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
เอาเล่นกับหมาอีกแล้วผมกดผิด ไม่อยากเล่นแล้วผมคิดว่ากดกับไอ้คนได้
นึกว่าคุยได้นะ
โอเครูปหมารูปโอเค
かわいいな。
แล้วก็ต้องดูสิ่งผิดปกตินะครับมีอะไรผิดปกติไหมเนาะตรงเนี้ย
<laughs> เอ้ยกด E ได้อะ
น่าจะติดหมาอีกกับหมามันมาใกล้ๆโอเคข้างนอกแล้วก็เป็นทะเลที่แบบโอ้โห
โอ้โห มหาสมุทรแบบเหมือนเราอยู่กลางมหาสมุทรเลยเหรอ
สุ ดลูกหูลูกตาเลยทุกคนแต่ผมดูไปดูมามันก็
เราลงน้ำได้ไหม
ไอสระว่ายน้ำนี่มันก็คุ้นๆเหมือนกันนะ
ทำไมครับ
แล้วก็สำรวจดูอะไรที่มันผิดปกติผมว่า
เราโดดลงน้ำได้ไหม
เราเนี่ยผิดปกติไหม
ทำไมหล่อเกินนะ
หล่อเกินหุ่นดีเกินอ่ะไอหมานี่มัน
หมานี่ก็ตามอย่างเดียวเลย
ไอโบ้นี่มันก็ตามไม่หยุดเลย
เราโดดลงน้ำได้ไหม
ผมไม่รู้อ่ะ
ลองดูเลย อ๋อไม่ได้อีก
ไม่ได้โอเค น่าจะเปิดประตูต่อไป
อ๋อโอเค
อันนี้เขาให้ซ้อมก่อนผมคิดว่า
โอเค
โอเค
ประตูแรก
คือถ้าไม่มีผิดปกติก็คือให้เข้าประตูด้านนู้นไปเลยแต่ถ้าผิดปกติให้ย้อนกลับมาที่ประตูเดิมนะครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้วอะไรผิดปกติอะไม่มีเนาะ
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าล่ะ ลุงนี่ก็ยังหื่นเหมือนเดิมอธิบายว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายในธีมบิกินี่กันนะครับ
<laughs>
ซึ่งผมได้ดารานางแบบมาสาวสวยหุ่นเซ็กซี่
อ๋อ
ข้างนอกก็ไม่มีอะไรวะมันจะมีแบบ
แล้วก็ปกติ
ปลาหมึกยักษ์โผล่มาหรือเปล่า เป็นไปได้นะ
ไปดูเราดิ
เดี๋ยวไปดูเราก่อน
เราเหมือนเดิมไหมโอ้เราเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมครับ งั้นผมคิดว่ามันปกตินะ เฮ้ยเดี๋ยวดูชั้นในนี้ก่อนดิ มีเจ้าเป็ดกับก้ามีผ้าแล้วก็
อ๋อ รองเท้าโอเค
ผมว่าปกติไปงั้นเราไปกันต่อ
ไป ผมก็ปกติเหมือนกันครับ
ไป
ไม่มีอะไรผิดปกติเลย
ถ้ามันถูกนะจะต้องเป็นเลข2นะทุกคน
เอ้า
เดี๋ยวมันมีอะไรผิดปกติหรอ เดี๋ยวขอดูให้ชัดๆก่อน
นี่มันดูยากขนาดนั้นเลยเหรอ
หมา
ต้นไม้เหรอ
ต้นไม้
อ๋อ นี่ตอนแรกมันมีผ้าอันนี้หรือเปล่า
มันมีอยู่แล้วดิหมา
อ้าวไม่แล้วเมื่อกี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
หมาก็ปกติ
หมาอึเปล่า
ข้างหลังหมา หรือว่าพวกไอ้นี่วะลูกบอลเหรอ
เกี่ยวเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ สาวสวยก็หุ่นเซ็กซี่กับลุงหื่น ก็ยังปกติหื่นเหมือนเดิม
<laughs> เนี่ยตอนแรกผมจำได้ว่ามันไม่มีอันนี้ไม่ใช่
อาจจะต้องจำไว้ด้วยนะ
โอเคโหต้องจำของอะไรนี้อีก
พวกไฟเฟยนี่เราต้องจำเปล่าวะ
โห
ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนอะไปกันต่อวิ่งเลย
ไปครับ
ไป
เปิดมา
เปิดมาประตู
โอเคครับ
หนึ่ง เดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไรกัน
เฮ้ย
ใจเย็น
ใจเย็นเด้
ลุงเอา
เอ้า
แล้ว ลุงไปโยนเขาลงน้ำโอ้ยแล้วนิ่งไปเลย
เนี่ยนิ่งเลย
ลุงทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ลุงทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
โดนลุงจับโยนน้ำโอ้โห
โอ้เริ่มใหม่เลย
โอ้ ย
เมื่อกี้อ่ะลุงโยนเราลงน้ำอ่ะลุงหื่นอ่ะ
ลุงเหินจับผม
ทำกับผมแบบนี้ได้ยังไง
จับโยนลงน้ำเลย
โอเคก็หมาปกตินะแล้วก็ข้างนอกผมดูสิ มีอะไรป่าวะ
เหมือนว่าเมื่อกี้แบบสิ่งผิดปกติไงก็ต้องย้อนกลับไง
อ๋อเหรอ
ไปได้ ได้อย่างนี้นี่เอง
แล้วเนี่ยในกระจกโอเค ไม่มีอะไรนะผมคิดว่า
ดูกระจกดูชั้นวางของดิ
ฉันวางของเหรอ
ก็ปกตินะ
ใช่โอเคงั้นเราไปเลยทุกคน
โอเคไป
วิ่งทะลุประตูเลยครับ
<laughs>
ถูกไหม
ผมว่าถูกนะไม่มีอะไรปกติอะไม่มีอะไร
โอเคมาเดี๋ยวไอโบ
โอ้ เฮ้ยอันนี้หมา robot อะ <laughs> เฮ้ยเราคุยกับมันได้ไหม
เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เฮ้ยหมา robot หมา robot
หวัดดี
กด E ดิกด E กด E
หวัดดีเจ้าโบนายกลายเป็นโอ้ยเป็นเสียงหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ
ว้าว ตรุดตุดตุดเลย
かわいいな。
คาวาอีน่ารักนะ คือแต่ว่าตัวเป็นหุ่นยนต์แต่ว่าหางก็ยังเป็นหมาหางหมาปกติ
ก็หูก็ยังปกติ
โอเค
ต้องสิ่งปกติก็ต้องย้อนกลับใช่ป่ะ
ย้อนกลับใช่ย้อนกลับโอเคไป
ไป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 
ไอโบหุ่นยนต์ robot แล้วไอโบ โอเคแล้วอันนี้ล่ะชุดปกติอยู่หมาเหมือปกตินะครับทุกคน
โอเค สระน้ำปกติฮะ
เดี๋ยว
อะอะไรแวบๆนะ
เฮ้ย โอ้โห
ชัดเจนเลยพี่น้อง
มันคือคนโอ้โหขนลุกเลยว่ะ
แล้วเราจะดูมันยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยดูในกระจกได้ป่ะดูในกระจกดูในกระจก โอ้
โอ
ย้
ย
นั่นน่ะ
ตัวโคตรใหญ่
มันจ้องเราอยู่เลย
อ้าวโห
เอ้าโอ้ยมาดูตรงนี้ไม่เห็น โอเคเดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่นะทุกคน
ตัวโคตรใหญ่ มองนี้เลย
อุ้ยมันเห็นแวบๆอะ ไปไหนแล้ววะโอเคนี่แหละ มันจ้องมองเราอยู่เลย
เราลองถอยไหมเราลองถอยไหมถอยถอยถอย
ถอยได้แค่นี้ว่ะ
ไม่ได้ โห
โอ้โหโอ้โหใกล้เกินไปแล้วพี่
เกินไปอุ้ย
โอ้เห็นยังลูกตาข้างในอะ พี่ครับ
<laughs> เห็นยังขนตา
พี่อยากจะได้ผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห
ดูดิดูมันจ้องเราดิทุกคน
โอ้ เอามันจะเอาเราเข้าปากแล้วเนี่ย
มันจะเขมือบเราหรือเปล่า
โอ้ยไปดีกว่า
โอเคอันนี้ผิดปกตินะ
โอเค
ไปก่อน
โอเคเหมือนเดิม
ปกติว่ะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราน่าจะไปกันต่อไอโบ
กระจกอะในกระจกไม่มีแล้ว
ปกติไหมโบ ปกติ
โอเคครับ
เราในกระจกก็ปกติครับ
โอเคฮะ
เจลาหาเลลาหาเลอ่ะ
<laughs>
อันนี้คือ
บีบอยบีบอย
บีบอยนะครับนะ
เจ๊ตึกตึกเจ๊
น้องชายของกิติเน็ตไอดอล
อันนี้อะไร
ท่านี้คือ no no
<laughs> ไม่ได้เรื่อง
<laughs> ไปต่อ เดี๋ยว ใครอะ
นักซูโม่ป่ะเราต้องย้อนกลับป่ะ
นึงอะ โอ้โห
โอ้พี่อ้วน
โอ้โหแล้วดูหุ่นของเขากับหัวโล้น
โห
ลุง
ไปกลับดีกว่า
พี่โล้นใจเย็นนะครับ
พี่ร้อนตัวบักเอกเลย
มันมีคนมาดักรอเราอะ
เออ
มันดักทำมันเราจะทำอะไรเราหรือเปล่าวะคุณคิดว่า
จะเข้าไปจริงเหรอเขาจะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้
คือกางเกงในปิดกางเกงว่ายน้ำมันปิดไม่มิดอะครับ
งามเลย
โอเค
<laughs> ไปดีกว่า
ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
<laughs> แต่งตัวแบบสไตล์ไง
สไตล์อะไรเราแบบเนี้ย
<laughs>
ปกติหรือเปล่าทุกอย่าง
โอ้ย
โอ้โห
เกาะหลังผมอะ
ลุงมาเกาะหลังผมทำไมนี่มันประสิทธิโชคหรือเปล่า แกไม่รอดแน
เดี๋ยว ลุงใส่กางเกงในอยู่ใช่ไหม
่ ใส่อยู่แหละ
อ๋อ
จะหลอกให้ขนตูดลุกเป็นหน่อไม้ฝรั่งเลย
<laughs>
เดี๋ยวทำไมหมารอบนี้มันไม่เดินวะ สังเกตป่ะ เฮ้ยปกติไอ้โบ้มันต้องเดินตามเรานี่หว่า
เอ อ เออจริงด้วยโอเค
โบ้เป็นไรเบ้าลูกฮะ
เออ
ง่วงเหรอ
ง่วงง่วงง่วง
โบน่าจะง่วงอ่ะทุกคน โอเคงั้นถ้าโบง่วง
ฮะ
เดี๋ยว
นี่คือสาเหตุที่โบง่วงเหรอ
นี่มันก้นของใครอ่ะ
เออ
เอ้ย พี่อ้วนพี่โล้นเฮ้ย
เออ
วิ่งไปไหนวะ
พี่โรถหายตัวพี่โรถหายตัว
เฮ้ย มันไปอยู่บนนี้ได้ยังไงอะ
<laughs> งงเลย
งั้นมันแปลกนะทุกคน
อ๋อโอเคกลับ
กลับไปกลับไป
<laughs> ตอนแรกอยู่แค่ในประตูตอนนี้ออกมา
มีใครทะลุอะไรออกมาอีกหรือเปล่าวะ
<laughs> หวังว่าจะไม่มีเด้อ
โอเคสาวสวยเหมือนเดิมครับ
ข้างนอก
ข้างนอกโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวดูข้างนอกหน่อยดิ
ข้างนอกข้างนอก
ท้องฟ้ามันอะไรปะ
ปกตินะผมเห็นอยู่
ปกตินะ
โอเคสระว่ายน้ำหมา
หมา
ปกติครับ
ต้นไม้ เกี่ยวไหมต้นไม้
ต้นไม้เหรอปกติ
ปกติก็ไปเลย
ไปเลย
ไปกันไว้นะ
เปิดประตูไวๆ โอเค
ทำไมไม่พุ่งเข้าไปเลย
ทะลุกระจกไปเลยเหรอ ไอโบปกติไหม
เอ้ยดูลูกบอลไงสีลูกบอล
อ๋อสีลูกบอลเปลี่ยนโอเค
โอ้โห
เปลี่ยนจากสีแดงแดงอะไรนะแดงขาวน้ำเงินเป็นน้ำเงินเหลือง
ได้
ไป
ใช่มั้ง
สงสัยเคยมีคนเอาลูกบอลมาเปลี่ยนแน่เลย อันเก่ามันน่าจะแตกไปแล้วมา
สงสัยลูกบอลออกมาจากตรงนี้ไง
โอเคนี่ไงอันนี้คือลูกบอลปกตินะครับทุกคนเดี๋ยวบนหัว
<laughs> ระแวงอะ
แล้วก็ส่องกระจกก่อนโอเคหล่อเหมือนเดิม
มีอยู่นะ
เดี๋ยว
อ้วน
หน้าเขาแปลกๆปะวะ
หน้าเหมือนลิงเลย
<laughs> ดูหน้าดิ <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่นะแต่หน้าเขาเปลี่ยนไปทุกคน
<laughs> จริง
อันนี้ออกมาจากสวนสัตว์ไหน
<laughs>
<laughs> โอเคหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเราไม่เจอกันแป๊บเดียวเองพี่กายร่างจะเป็นวานอนแล้วเหรอครับโอ้โหดูหุ่นเขาก็แบบบึกนะดูดิ
อู้ดู
บึกเกินอ่ะผมว่าอันนี้ผิดปกติแน่นอน
จริง จริง
ไป บึกแปลกๆนะครับพี่
ถ้าหน้าเขา เป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ
ผมว่าไม่ใช่เว้ย เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวนะนั่นมันเราหรือเปล่า
แล้วทำไมเราไปยืน
<laughs>
โอ้โหดูท่าทางสิ
เราไปยืนอย่างนี้แล้วเราเป็นใครอ่ะ
ยืนแอนขาด้วยแล้ว หา
อ๋อ
เรากลายเป็นผู้หญิงเหรอ
เฮ้ย
โอ้
โอ้แล้วท่าเดินโคตรแมนอ่ะเลย
โอ้แมนจัดเลยครับน้องๆหวัดดีโบหวัดดีโบเอ้ย
<laughs>
<laughs> อุ
โอ้
้ย
ย
ลูกสาวมากค่ะแม่ โอ้ย
<laughs>
หนังอันนี้ถ่ายเรื่องอะไรกันคะเนี่ย <laughs> โอเคอันนี้คือผิดปกตินะทุกคน
อ๋อใช่แล้วเราเป็นผู้หญิง
ต้องกลับไป เดี๋ยว
เอ้ย
ไอ้โบ <laughs> ไอ้โบทำไมมันไปรวมร่างกับลุงอ้วนเหรอ
เราคุยกับมันคุยดิคุยดิ
คุณจะคุยกับเขาเหรอ
เอาดิลองดูกด
ไอ้โบเอ็งเปลี่ยน
ลองดูโอ้โหอะ
เอ็งเปลี่ยนไปเยอะเดี๋ยวอะไรมันห้อยอ่ะ
แปลกๆคุยดิคุย
โบเอ็งเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
ต้องคุย
คุยหน่อย ลูบหัวโบหน่อย โอ
โอ้
้
ย
ย
かわいいな。
โอ้น่ารักด้วย
คาวาอีนะมันไม่คาวาอีแล้วแบบนี้
โบกินแซ่บ
โอ้โบตรงเลยนะโบ โบกินแซบใช่ไหม
โบกินแซ่บ
กับโบ
โบเล่นกล้ามอะ
ไม่ต้องตามมานะโบอยู่นี่แหละโอ้เลียแผบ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 เลยวะ
โบกินเวย์โปรตีนแทนไอเนี่ย
เฮ้ยโบ ไม่เอา ไม่ต้องตามมาโบอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้ย ไม่ต้องตามมาเด้อ
ไป อุ้ยโบเอาจริงน่ากลัวนะ ฉันติดอยู่ในมิติลึกลับนี่นานเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยว
ฉันมีหมาเป็นเพื่อนเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้กางเกงเราเปลี่ยนเหรอวะ อ้าวเปลี่ยนกางเกง
อ้าว ตอนแรกสีเหลือง
เป็นสีเขียวซะแล้ว
ขี้แตกเหรอ
เมื่อกี้เจอโบ้ไง
อ๋อ
ลั่นเลย
โบ
เล็ดออกมาหน่อยนึง
โบเปลี่ยนไป
โอเคดูกางเกงก่อน
อะไรเนี่ย
โอ้ my god
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว ไปเอาชุดใครมาใส่เนี่ย
เอาชุดโอ้โห
โอ้ดูดิไอโบชอบใช่ไหมโบ นี่มันชุดกระต่ายน้อยเหรอ โอเค
โอ้ย
มันผิดนะผิดปกติกลับครับ
ไป กลับ เออ
ไม่ใครเลือกชุดวะเนี่ยไม่ตายเถอะ โอ้ชุดกระต่ายบันนี่
เออ
ไปครับประตู
ชุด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 อ๋อ
ดูชุดก่อนเลย ปกติแล้วนะปกติ
ปกติสักที
แล้วแล้วก็โบก็ปกติครับ ข้างนอก สาวสวย
ลง
ลุงหื่น ข้างนอกก็ปกติครับไม่มีอะไร
ครับ
ไฟ มีใครห้อยออกมาจากไหนอีกหรือเปล่า
ดูสิ่งของ
สิ่งของเหมือนเดิมเลยเป็ด
โอเค
โอเคผมว่าถูกนะ งั้นเราไปเลยนะ
ครับ
ไปครับ อันต่อไป
ขออย่าเป็นศูนย์
6 เลย
เอา ต่อไป7นะ
อะไรปกติ เดี๋ยว
เอ้ย ทำไมมันย้ำ
ทะแน
คืออะไรอ่ะ
ฉันจะติดปีกโบยบิน
ทีโพสเหรอ แล้วเราก็ขยับอย่างนี้เนี่ยนะ
กางแขนกางขาเลยอะดูดิลอยไปเลยอะลุงดูนี่ดิลุงเคยเห็นคนกางแขนเปล่า
เป็นไงเป็นไงเปล่าเป็นไงเป็นไงนี่
เป็นไง แห่แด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 ่แห่แด่แด่ โอเคอันนี้ผมคิดว่ามันผิดปกติแน่นอน
โอเค
ชัดขนาดนี้
มันจะไม่มีใครอยู่ดีๆมาทำอีท่านี้หรอก
ไปครับ
โอเคไป
ผิดปกติ เดี๋ยว
ฮะ
เราชี้โต๊ะใส่เขาเลยไหม
ชัวร์ เอาทำอะ
นิ้วจิ้มไปเลยไหมเอาไงดีแล้วมันทะลุมายังไงอะแค่นี้เฮ้ยมันเหมือนมีให้กดอะไรได้นะ
เฮ้ยกด
กดอะไรวะ เดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นนะ ทำไรอะอ๋อตีก้น
อ๋อ
ตีตีตีอีกตีอีกตีอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ตีอีกตีอีก แมะ
เออ
เอ้ยพอตีแล้วแบบดุกดิกด้วยว่ะ เฮ้ย
ที
ทีคืออะไรอะ
กดดิกดดิ
ถ้าตีอีกทีมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าวะ ปากเข้าให้
เหมือนเดิม
ดุกดิก เฮ้ยมันเป็นตัวอักษรว่ะ
ไปลองกดอีกรอบดิกด
เอากดอีกน่าจะต้องกดให้มันหลายๆทีเปล่าวะ
โป๊ะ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 
มา ดุกดิกดีนักเฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกกดอีกกดอีก
อ่ะกดอีก ตีให้ก้นแดงเลยอะ บากเขาให้เน้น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 
เอ๊
อะไรอะ
โอ้ยลุงอะไร
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีเวลาถอยหลังด้วย
อะไร ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวลุง
อ๋อห้ามให้ลุงจับได้
โอเคโอ้โหแล้วทำไมลุงจับผมลุงจะทำอะไรหรอ ลุ
ลุงผมขอโทษลุง
งปล่อยผมไปเฮ้ย เหมือนลุงเริ่มวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง
เออ ใช่ใช่ใช่ไม่ขนลุกเลย
เอามีวิ่งย้อนกลับด้วย ใจเย็นนะลุง <laughs> ปล่อยผมไปเถอะผมยังเด็ก
เออ
อย่าทำอะไรผมเลย
อย่าลุงอย่า ลุง
เหลี่ยมนี้โอ้ยวิ่งแล้วลุง
โอ้
ไอ้ลุงวิ่ง เดี๋ยวลุงใจเย็นอุ้ยเวลายังนาน เฮ้ยถ้าเราโดนจับได้เราจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเร็วเวลาเร็วโอ้ยลุงครับ
60 วิแล้ว
ถือว่าทำบุญทำทานเถอะนะครับลุงปล่
โอ้
อยผมไปเถอะได้บุญนะครับนะ เธอลุงทำ
โห มีวิ่งย้อนกลับด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลุงวิ่งไวขึ้น ลุง
ลุงกระโดดเหยงๆอ่ะดูเลย้
โอ ยทุกคน
โอ้
มันวิ่งมีวิ่งกลับมาด้วยอะ เร็วเวลา
โห
ตอนนี้ลุงวิ่งแบบ speed จัดเลย30 วิ
อย่างนี้เลย
โอ้ยไวเกิน มาลุงผมขอโทษผมจะไม่ไปตีก้นใครอีกแล้วครับ
ลุงขอโทษครับลุงโอ้ยลุงขาดเลย
โอ้
อุ้ยลุงขาดคนเร็วลุงขาดคนเร็ว ลุงอย่าลุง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  10 9 8 7
เฮ้ยลุงต้อง 10 9 6
6 5
4 3
2
ลุงปล่อยผมไปลุง โอ้ย
ออกมาจากลุงอ้วนได้แล้ว
อุ้ยไม่คิดจะช่วยอะไรกันเลยเหรอสองคนเนี้ย
โอ้โห
เราเกือบจะโดนลุงอ้วนเล่นแล้ว
ไม่ปกติ
โอเคไม่ปกติโอเค
ลุงมาทำไม
ต้องกลับเลย
โอ้ยเผื่อไปเตะตูดอะ
โอ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ลุง
ลุงเขาว่า
มี คุณมาหาฉันสิทำไมอ่ะโอ้โหมีเรียกแบบนี้ด้วยเหรอ
มาหาฉัน เราเข้าไปหาเขาไหม
เอาไงดีอ่ะเอาผู้ใหญ่เรียกก็ไปหาหน่อยแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
ได้ครับผมจะเรียกลุงหรือเจ๊ดีครับเนี่ย ว่าไงครับลุง มีอะไรผมมาแล้วนี่ไงครับ
กดอีกดอี
กด E เหรอครับ โอเคมาหาแล้ว
This is
นี่
poo!
あなたが蹴落としたのは
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
金の太っちょですか？
เขาบอกว่าคนที่คุณเตะลงมาเมื่อกี้
それとも銀の太っちょですか？
เป็นคนไหนอันนี้คือใครอ่ะคุณคือใคร
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนไอเนี่ยเวลาทำขวานค้อนขวานตกอ่ะแล้วแบบมีขวานทองกับขวานเงิน
อ๋อตกเหรอ คือจะให้เลือกเหรอ
อ๋อ
ถ้ากด1ทุกคนมันคือ ชายอ้วนร่างทอง
อ๋อ
กด2คือชายอ้วนร่างเงิน
ขอกดคนตรงกลางได้ไหม
ผมก็อยากจะกดเขาอยู่เหมือนกัน
<laughs> เขาบอกว่าnormal
โอ้
fat man ผมว่าน่าจะเอามา
ผมว่า3ละกันถ้างั้นน่ะเพราะคนปกตินะ
โอเค
อ่ะ3ไหนวะ
普通の太っちょです。
อ่ะผมคนที่3 ครับ
あなたは正直者ですね。
โอเคเขาบอก
คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ฉันให้คุณทุกคนทุกอันเลยทุกคน
太っちょを全部あげましょう。
ฮะ
เลย
ให้ไม่ผมไม่ได้อยากได้ เดี๋ยวไปไหนแล้วเดี๋ยวขาใครอ่ะ
ส่องกระจกดิ
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ มาหมดเลย
โอ้ ผมไม่อยากได้สักคนเลยครับ <laughs> เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
บริการ
โอ้โหแล้วผมคือ เกาะหลังหนึ่งแขนขวาหนึ่งแขนซ้ายหนึ่งโอ้โหนั่งสบายใจกันทุกคนเลยนะ
โอ้โห แล้วก็แข็งแกร่งแบบ
ผมจะเอาไปคืนได้ที่ไหนเนี่ย <laughs> ผมไม่อยากได้ทำไงอ่ะ
ต้องกลับปะ
ต้องกลับนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเอากลับไปคืน
โอ้ ย
เดี๋ยวเอากลับไปคืนที่เดิมแล้วกันนะครับ
กลับ
โอ้ยขอเอาไปคืนก่อนไม่ไหว
หนักเกิน
อุ้ยหลอนน่ะน่ากลัว
แล้วมาเกาะทุกตัวเลยนะ
ได้มา3ตัว
ไปยัง
โอเคโอ้ยโล่งหน่อยทุกคนไปแล้ว
สบาย
หืม
อะไรอ่ะ
หืม โอ้โห
โอ้โห มาดูใต้น้ำจะออกไปดูข้างนอกสิ
เฮ้ยออกไปดูข้างนอกไม่เห็นว่ะ เหมือนเป็นเงาสะท้อน
เฮ้ยเราไปดูในกระจกอันนั้นดิ
ดูดิดูดิทำไมอะในกระจกนี้มันจะเห็นเหรอ
ได้ไหม
ในกระจกโอ้ยเห็นอยู่
ไม่เห็น เห็นลางๆ
เห็นลางๆแต่ถ้าไปดูใกล้ๆก็คือ โอ้โห
โอ้โห
มีมาให้เลือกเยอะจังเลยนะครับเนี่ย ผมเลือกไม่ถูกเลยครับ
ไม่อยากเลือกเลยกดอีคืออะไร
หมาหรือเปล่า
โห
โอเคงั้นกลับทุกคนเพราะมันผิดปกติ
ไม่ปกติ
ผิดปกติผิดปกติ
โห มาจ้องแล้วยืนมันหมู่คณะอะไรอ่ะ
9อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ย
อันสุดท้ายเหรอ โอเค
ไม่หรือว่าถ้าเราถูกเรามันจะ reset ใหม่หรือเปล่าหรือไม่ใช่
ไม่น่าใช่
recheck ดีๆนะ
โอเคลุงเตียง
ลงหน้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ของเป็ดโอเค
มีสระว่าย
สระว่ายน้ำครับ
ดูเอ้ยเดี๋ยวนะดูสระดิ
อะไร
อ๋อมีที่ปีนเหมือนเดิม
ลูกบอล
มีฝาท่อ
ฝาท่อมี2อันเหมือนเดิมครับ
ดูไอ้นี่ดิดูหมาดิ
หมาปกติไม่มีรอยขีดเขียนอะไร วิวข้างนอกก้อนเมฆปกติ
ก็ปกติดีครับ
โอเค ผมว่าปกตินะมีอะไรในนี้ป่าวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ได้ยินเสียงไหม
เสียงมันติ๊กติ๊กติ๊กเหรอ
เออ
เสียงมันมาจากไหนวะ ไอเสียงติ๊กติ๊กติ๊กอะ เนี่ย จึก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 
ไม่ปกติละ ไม่ปกติผมว่า
เอ๊ะ เสียงหมาเดินหรือเปล่า
เอาหนึ่ง
ชัดเลยอ่ะ
มาเลย ลองให้หมาไปเดิน
ตึก นี่ <laughs> เสียงหมาเดิน
โอ้ ย
หลอนเสียงหมาเดินแล้วตอนเนี้ยโอเคถ้าถูก เฮ้
โอ้ย
ยนี่แหละทางออกถ้าเรากลับไปใหม่ได้ไหม
กลับไปทำไม <laughs>
โอเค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 ทุกคนเจอทางออกแล้ว
สว่างมากเป๊ะ
ไป
จบหนึ่ง
โอ้ ย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วทุกคนเจอกัน
มา